ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม RoV มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV อย่างปลอดภัย ไม่โกง 100%ใครที่กำลังมองหา ID คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ID เริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง RoV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ สวัสดียามเช้าทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่านักรบพเนจรนะครับคุณรู้สึกว่ากิจกรรมนี้ ถ้าสมมติคุณต้องการ skin ของ Murad Celestial Spacebender นะครับ แล้วคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดนะครับ ต้องเหมาตู้ ต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้างวันนี้ทีม C มีคำตอบนะครับ ตอนนี้กระต่ายกำลังกินน้ำอยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าเสียงเข้าเนี่ย <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ กระต่ายดิไม่รู้เวลาจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรนะหนูนะฮะ โอเค สำหรับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 เมษายนนะครับ ถึงวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ ก็ราวๆ 13 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ทำการทำไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ามีการ ผิดพลาดทางอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ สมมติคุณเปิดแล้วคุณไม่เคยเล่นไอ้นี่มาก่อนนะสมมติคุณเปิดเข้ามาใช่ไหมมันจะให้คุณเลือก1 skin นะครับแล้วไปทางซ้ายกับไปทางขวานะครับ คุณก็เลือกไปอย่างละ skin นะครับ ก็มี skin ของรอเรียล skin ของคิวเลน นะครับ แล้วก็เป็นฝั่งขวาแล้วจะเป็น skin ของซูก้ากับอีก skin นึงเป็น skin ของเทนนั่นเองนะครับ โดยนะครับคุณนะสามารถ ซื้อนะครับ สมมติคุณแบบว่ามี skin ของ วูคองนะครับรถ skin ของไฮเตะเนี่ยจะสามารถลดได้ 379 คูปองได้เลยครับเรียกได้ว่าปิดไป 1 ช่องเลยนะ แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่มีนะครับไม่ต้องเสียใจไปนะครับ คุณจะสามารถซื้อกดซื้อได้นะครับ กดซื้อไปปุ๊บแล้วคุณก็กดยืนยันไปนะครับ คุณก็จะ ได้ skin นี้ไปนะครับแถมได้ส่วนลดไปด้วยเลยนะครับ ก็เรียกว่าประหยัดไปถึง 179 คูปองนะแต่เดี๋ยวก่อนนะสมมติคุณอยากได้2 skin นะครับ คุณก็กดซื้อไปนะครับ ที่ได้ว่าเพิ่มไปปกติเนี่ยสมมติคุณซื้อแบบปกติเนี่ย379 คูปองแบบไม่ใช้ทีมช่วยเหลือเลยเนี่ยคุณจะเสีย 379 คูปองใช่ไหมแต่กลับกันนะครับสมมติคุณซื้อแบบ skin เนี่ยแล้วแบบคุณเพิ่มอีก 20 บาทนะครับคุณเสีย 399 คูปอง คุณได้2 skin นี้เลยนะครับคุ้มไหม คุ้มดิโอ้โหไอ้นี่ไฮเตะขายแยกก็400 500แล้ว <laughs> คุ้มอยู่แล้วนะครับ โอเคนะสมมติคุณมี1 skin จากข้างบนนะครับจะสามารถเลือกปิดช่องได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ โอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับ ต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์กี่คูปองกันบ้างนะครับสำหรับ skin ของคิวเลนนะครับที่คุณเลือกมานะครับ ต้องใช้ทั้งหมด 299 คูปองนะอันนี้พูดแบบง่ายๆเลยนะ เพราะว่ามันการันตีใน 9 ครั้งนะครับ แล้วก็
สมมติคุณอยากได้สกินใหม่นะครับที่มีชื่อว่าไม่ใช่สกินใหม่สกินเก่าแล้วสำหรับสกินของ Murad Celestial นะครับ Spacebender นะครับแล้วคุณเป็นคนที่แบบว่าผมไม่ชอบใช้ส่วนลดอะไรเนี่ยไม่ชอบปิดช่องนะผมอยากสุ่มแบบปกติเลยนะครับสมมติคุณสุ่มแบบปกติแล้วคุณเป็นคนที่โชคร้ายนะครับต้องเหมาตู้นะครับต้องจ่ายอยู่ที่229 คูปองนะครับนี่นะครับต่อไปนะครับสมมติคุณแบบว่า ต้องการครับทั้ง3สกินเลยนะครับไม่ใช่3ด้วย4นะครับได้แก่สกินของคิวเลนที่เลือกมานะครับแล้วก็สกินของขวาที่เลือกมาแล้วก็สกินของ มูราที่เลือกมาอีกนะครับมูราที่มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีก2สกินนะครับก็คือสกินของฮันย่านะกับไฮเตะกับสกินของบูคองนะครับทั้งหมด5สกินเลยนะเรียกว่าคุณต้องเพิ่มทั้งหมดอีก20คูปองนะครับก็จะกลายเป็นคุณจะต้องเสียทั้งหมด 2,320 คูปองนะครับคุณจะได้5สกินที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้หมดเลยนะครับเพราะว่า2สกินนะครับ ไฮเตะกับบูคองเนี่ยรวมกันเนี่ย399 คูปองเนาะเข้าใจใช่ไหมโอเคนะครับต่อไปนะครับสมมติคุณแบบว่า ต้องการ1สกินนะครับหมายถึงว่าต้องการไม่ว่าสกิน1สกินระหว่างสกินของไฮเตะกับสกินของวูคองเนี่ยเลือกมา1สกินนะครับ แล้วคุณแบบว่าเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดนะครับต้องเหมาตู้นะครับอยากได้สกินของมูราต้องเสียอยู่ที่ 2,119 คูปองนั่นเองนะครับนะ สรุปง่ายๆคือคุณต้องการ คุณกดทีมช่วยเหลือ1อันอะ เนี่ยซื้อ1อันเนี่ยคุณจะต้องเสียทั้งหมด 2,119 คูปองสำหรับคนที่เหมาตู้นะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับต่อไปนะครับสมมติคุณแบบว่ามีสกินนะครับมีสกินของ วูคองหรือว่าสกินของไฮเตะทีมช่วยเหลืออยู่แล้วเนี่ยแล้วคุณกดใช้นะครับ กดใช้พอคุณกดใช้ปุ๊บมันจะลดทันที379 คูปองใช่ไหมแปลว่าคุณจะเสียทั้งหมด 1,900 คูปองนะครับสมมติคุณต้องการสกินของ มูราดและคุณเป็นคนที่ต้องโชคร้ายที่สุดและต้องเหมาตู้นะครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับง่ายๆสั้นๆง่ายๆได้จากความผมสุ่มให้ดู1ครั้งเพื่อได้สกินของมูราดนะครับ ไปโอ้โหได้อะไรกันไม่รู้นะ5คูปองของผม โอเคเรามาสรุปกันอีกครั้งนะครับสมมติคุณต้องการ5สกินนะครับ5สกินนะครับสมมติคุณต้องการ5สกินนะระหว่างสกินของวูคองไฮเตะแล้วก็สกินของมูราดสกินของซูก้าแล้วก็สกินของคิวเลนนะครับต้องจ่ายอยู่ที่ 2,320 คูปองนะครับได้ไป5สกินเต็มๆเลยนะถือว่าคุ้มอยู่นะเพราะว่าทุกสกินในนี้ มีเอฟเฟกต์สกินทุกอันเลยนะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับสมมติคุณแบบว่าเป็นคนที่สายซุยนะครับไม่ใช้ทีมช่วยเหลือไม่ใช้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวเรียกว่าเดินแบบตรงๆเลยนะครับต้องจ่ายอยู่ที่ 2,299 คูปองนะต่อไปนะครับสมมติคุณแบบว่าใช้ทีมช่วยเหลือ1อันนะครับเรียกว่าซื้อแยก1อันนะครับในราคา199คูปองตรงนี้แล้วคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดต้องเหมาตู้นะครับต้องจ่ายอยู่ที่ 2,119 คูปองนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับคนที่มีทีมช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสกินของไฮยาเตะหรือว่าสกินของบูคองอยู่แล้วนะครับเรียกว่าลดไปเลย379คูปองเนี่ยต้องจ่ายอยู่ที่ 1,920 คูปองนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่มีสกินของวูคองหรือว่าไฮเตะอยู่แล้วนะครับก็จะลดไปทันที300ก็จะลดไปเหลือ 1,920 คูปองนั่นเองนะครับก็ตอนนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับใครไม่เข้าใจระวังแล้วก็งงสกินตรงไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะแล้วก็ต้องขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่ากิจกรรมนี้นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเหมาตู้ก็ได้นะครับบางทีคุณสุ่ม 1,000 2,000 คุณโชคดีนะครับคุณอาจจะได้สกินไปแล้วก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะเพราะว่ากิจกรรมพวกนี้มันมีโอกาสออกของมันอยู่นะครับนั่นนะประมาณนี้ นะครับฉะนั้นคุณมีโอกาสได้สกินก่อนที่คุณจะเหมาตู้ด้วยนะครับแต่ถ้าคุณเหมาตู้เนี่ยคุณจะเสียตามที่ผมบอกนะครับก็ได้แก่5 สกิน 2,320 คูปองสุ่มแบบปกติไม่เอาอะไรเลยนะครับเสียอยู่ที่ 2,299 คูปอง สุ่มแบบใช้ทีมช่วยเหลือนะครับ1คนนะครับต้องจ่ายอยู่ที่ 2,119 คูปองแล้วก็มีสกินไฮเตะอยู่แล้วใช้ส่วนลดก็จะเหลือลดอยู่ที่ 1,920 คูปองประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับโอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยสำหรับนี้ผมเพิ่งตื่นจริงๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบบ้างนะครับไปกันเลย let's go ไป ดูเลยนะครับว่าใครดูคลิปของเราจบบ้างนะครับมีแจ้งเตือนอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับทำไมผมแพ้5ตาติดเลยครับต้นซีซั่นคุณตีโอ้โหบอกเลยว่าต้นซีซั่นนะครับกอเลียสรูเลอร์เต็ม <laughs> น้องตีไม่ต้องแปลกใจน้องตีก็เจอผมก็เจอนะครับผมแนะนำนะสำหรับคนที่เริ่มจะไต่แรงอะไรนะไต่แรงจากช่วงต้นซีซั่นนี้สำหรับคนที่จบคอน40ดาวนะบางคนเนี่ยอาจจะจบสูงกว่าผมได้กว่าผมไม่ใช่อาจจะจบสูงกว่าผมนะครับก็สามารถมาแนะนำเพื่อนๆได้นะครับสำหรับผมเนี่ยผมจบที่คอน40ดาวใช่ไหมก็ต้นซีซั่นเนี่ยผมจะไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะผมจะไปเล่นโหมด เป็นโหมด 55 ธรรมดาซะมากกว่านะเพื่อจะรู้ meta นะว่าซีซั่นนี้เนี่ยเราเล่นตัวเดิมได้ไหมตัวเดิมของเราเป็นยังไงจังหวะของการเล่นวิธี detail การเล่นในเกมเนี่ยมันเปลี่ยนไปมากขนาดไหนนะจะได้ปรับตัวเกมก่อนค่อยไปลง rank นะครับอันนี้สำหรับผมนะดูจนจบทุกคลิปครับเพราะว่ากิจกรรมใหม่ไหนคุ้มบ้างเพราะช่องนี้แหละของมากครับผมแต่คุณดูไม่จบแน่นอนคุณริวปั๊ม <laughs> ถ้าคุณดูจบเนี่ยมันจะมี21ขึ้นเนี่ยแหม ไม่เนียนนะอันนี้ อยากได้คีราฟักทองแต่กลัวเหมาตู้ครับส่วน 21ครับสวัสดีน้องต่ายชื่ออะไรครับสวัสดีคุณ H New Ad of Power ด้วยนะครับน้องต่ายชื่ออลิสครับอลิสนะครับหรือว่าอรวยคำจ้อนก็ได้นะครับมีหลายชื่อนะครับอลิสหรือว่าอรวยคำจ้อนก็ได้นะครับ หรือว่าปาร์ตี้ปูก็ได้นะครับชื่อ3ชื่อชื่อเยอะมากนะครับแล้วแต่อารมณ์นะครับอันไหนเปรี้ยวก็กระต่ายเปรี้ยวอะไรเงี้ยนะครับแล้วแต่ชื่อนะครับรีแรงใหม่ผมมาอยู่ไดมอนด์1ครับ3ดาวสกินอ้อยครับสวยมากอุ้ยคุณบอลส่งเสริมผมเหรอ สวัสดีคุณบอลวชิรวิทย์ด้วยนะครับผมก็อยากได้นะจริงนะครับแต่ว่าผมพยายามจะหัดเล่นอ้อยอยู่คุณบอลเล่นอ้อยเป็นปะนะครับเล่นมาบอกเทคนิคอะไรหน่อยๆนะครับมาบอกหน่อยเพราะว่าผมเล่นอ้อยเป็นเลยแล้วสวัสดีคุณพัศกรบางสายด้วยนะครับ21ครับมาสูตรเดิมอยู่แล้วนะแต่ว่าผู้ลดลงเหลือ3อันนะครับขอบคุณคุณพัศกรอีกครั้งนะครับ รูปโปรไฟล์หล่อจังนะฮะ สวัสดีคุณไม่มีอะไรจะเขียนเลยนะครับแล้วก็21แล้วก็ใจมานะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีครับมีรูปยิ้มด้วยนะคุณคมกิจสวัสดีคุณสุเอกสัมพันธ์สิริกุลด้วยนะครับนี่ไม่มีอะไรจะพิมพ์ก็ ขอบคุณนะขอบคุณถึงไม่มีอะไรจะพิมพ์ก็ยังแบบ ก็ยังส่งดูว่าแบบว่าบอกว่าส่งดูจบนะครับสวัสดีคุณซินเอนิโอด้วยนะครับ21สวัสดีครับสวัสดีคุณ UR ก็เซเว่นด้วยนะครับคลิปที่แล้วก็พิมพ์มาไม่ใช่เหรอแต่คลิปนี้ไม่พิมพ์นะครับก็วันนี้เนี่ยผมก็เพิ่งตื่นจริงๆนะเสียงแม่งแบบว่าโคตรหลุดเลยเสียงหลุดมากนะครับต้องขอโทษทุกคนด้วยนะที่แบบว่าทำคลิปวันนี้ได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับต้องขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับแต่เดี๋ยวนะครับ ผมจะมีอันนี้สำหรับคนที่ดูคลิปจบนะคุณผมไม่ได้แบบมาดึงตังคุณไปนะแต่อนาคตเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่าผมแบบตอนนี้ผมกำลังสร้างช่องเพจอยู่นะครับเป็นเพจ อันเนี้ยเพจเกี่ยวกับการจิ๊ดๆเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนกับสปอนเซอร์ไงพูดไม่ได้ <laughs> นะครับแล้วผมก็อาจจะเป็นการให้ทุกคนเนี่ยขอความช่วยเหลือทุกคนนะครับแบบไม่ได้ขอความช่วยเหลือด้วยคือแบบว่าเหมือนแบบให้ทุกคนอะ ไปหามาสมมติคุณหาคนเติมเกม RoV ได้1คนนะผมก็ให้คุณ10 บาทไปเลยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคุณหาได้10คนคุณได้ไปเลย100อะไรอย่างนี้นะครับสมมติหาได้นะอันนี้ยังไม่ได้ทำนะแค่คิดเฉยๆนะครับก็สำหรับใครสนใจเนี่ยก็พิมพ์มาเลยครับ1135ไม่ใช่นะอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว สำหรับโค้ดในวันนี้นะครับก็คือ99เลยเนี่ยครับแน่เพราะว่าไอ้99เนี่ยผมโดนแบนในจาก TikTok นะครับผมโดนมาจาก TikTok มาไม่รู้เป็นทำไมนะพิมพ์เลข9ไม่ได้เลยโดนแบนตลอดนะครับและตอนนี้สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบใครดูคลิปนี้จนจบพิมพ์99มาหน่อยนะครับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันบนเพจ2บ๊ายบายครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบายไป